ดูเหมือนว่าราคาที่เสนอให้ขึ้นลานประลองจะต่ำไปแต่ข้าก็มาจากเมืองเล็กๆและยากจนเสียด้วยสิ เด็กคนนี้แข็งแกร่งมากหรือถึงขนาดที่ทำให้คนสำนักเทียนหนานส่วนใหญ่ถึงไม่กล้าขึ้นไปสนามประลอง มีศิษย์พี่ที่บ่มเพาะอยู่เขตแดนเมล็ดพันธุ์ศิลปะการต่อสู้พอที่จะขึ้นมาบนสนามประลองเพื่อให้คำชี้แนะข้าได้หรือไม่ข้าสามารถจ่ายหินวิญญาณจำนวน100ก้อนได้ ต้วนมู่อันตำหนักต้วนมู่หยางเฉินข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นศิษย์ของขยะเฉียนโบกวงข้าจะสู้กับเจ้าเอง หืม เจ้ามีนามว่าอะไรเจ้ามีญาติไหมแม้ว่าอาจารย์ของข้าจะสูญเสียรากฐานการบ่มเพาะไปแล้วแต่เขายังมีจิตวิญญาณที่ชอบธรรมครั้งหนึ่งเขาเคยสอนให้ข้ารู้จักใจดีต่อผู้คนและทำความชั่วต่อสุนัข ตั้งแต่ขึ้นมาข้าเคยดูถูกบิดามารดาของเจ้าหรือเปล่าแม้แต่สัตว์ยังมีจิตวิญญาณและรู้จักวิธีป้องกันบิดามารดาของตัวเองเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าชั่วช้าเสียยิ่งกว่าสัตว์ร้าย นี่เจ้า <laughs> ปากลายชายได้เลยนี่ องค์ชายนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นเด็กคนนี้ทำตัวเช่นนี้ เด็กคนนั้นอาจจะโกรธเพราะคนอื่นดูถูกอาจารย์เขาก็ได้ ตำหนักต้วนมู เจ้าบัดซบ วิชาลับความมืดกลืนกิน ฝ่ามือความมืด <laughs> ตายซะ โฉ ตอนนี้รอบตัวหยางเฉินไม่มีความผันผวนของพลังวิญญาณเขาอาศัยแค่เพียงความแข็งแกร่งพลังกายที่บริสุทธิ์เพื่อต่อต้านการโจมตีของต้วนมู่อันเป็นไปได้ยังไงกัน การฝึกร่างกายกลายเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเช่นนี้ทักษะพลังกายของเขานั้นพิเศษมาก เจ้าเด็กนี่พอขึ้นไปบนสนามประลองก็แสดงความเป็นตัวเองเลยแต่ก็ถือว่าทำได้ดีมาก ช้าก่อน หยางเฉินเจ้าต้องการติดตามข้าเป็นการส่วนตัวหรือไม่ ว้าวเด็กคนนี้โชคดีจัง ผู้ติดตามส่วนตัวของชาย13ช่างสูงส่ง ขอบคุณองค์ชาย13ที่ให้ความสนใจในตัวข้าแต่ข้ายังมีเขตแดนการฝึกฝนที่ต่ำและข้าต้องการฝึกฝนอยู่ในสำนักเทียนหนานให้มากกว่านี้อีกสักระยะหนึ่งนอกจากนี้ข้าน้อยยังเป็นคนไร้ประโยชน์และหากท่านยังต้องการข้าเป็นข้ารับใช้ในอนาคตเมื่อข้ามีชื่อเสียงภายในทวีปตะวันออกข้าจะไปที่เมืองหลวงและรับใช้องค์ชาย13อย่างแน่นอน ย่อมได้ เช่นนั้นกลับกันเถอะ <laughs> ทำได้ดีมากเจ้าหนูดูเหมือนว่าเจ้าเด็กนี่จริงจังหลังจากทำสัญญา3 ปีเขาจะทำให้อี้เทียนฉีคุกเข่าลงแทบเท้าของเขาได้หรือไม่ ผู้อาวุโสวันนี้เป็นวันที่ดีเช่นนั้นเราไปพูดคุยเรื่องสำคัญของเสี่ยวเฉียนและลิงเอ๋อในสวนกระบี่เป็นอย่างไร เอ๊ะ เอ๊ะ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเจ้าหนูเฉินเจ้าเป็นพี่ชายของเสี่ยวเฉียนและข้าก็เป็นบิดาของลิงเอ๋อข้าจะยอมให้นางแต่งงานกับเสี่ยวเฉียนแต่เจ้าจะให้สินสอดอะไรกับข้า สินสอดอะไร เจ้ายากจนและอาจจะไม่สามารถหาสินสอดที่เหมาะสมได้ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้า เจ้าเด็กนั้นไม่มีความลับวิเศษหรือไงเจ้าสามารถดูดซับพลังจือฟูโดยกำเนิดได้เช่นนั้นหากเมื่อใดที่เจ้าสามารถช่วยลิงเอ๋อดูดซับพลังจือฟูโดยกำเนิดและก้าวข้ามคุ้มพลังไปได้เจ้าค่อยมาขอนางให้กับน้องชายของเจ้า อะไรนะ อะไรนะ อย่างนี้จะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กัน สวนกระบี่ พวกเจ้ามากันแล้ว เชิญเชิญเชิญเลย อี้เทียนฉีไปแล้วหรือ กลับไปแล้วท่านอาจารย์ชายคนนั้นยังขู่ข้าว่าจะพาข้าไปเป็นผู้ติดตามด้วยเขาต้องไม่ส่องกระจกดูตัวเองแน่ๆเพราะเขาคิดว่าตัวเองใหญ่โตมาก <laughs> หลายปีหลังจากนี้เขาจะค้นพบว่าสิ่งที่เขาพูดในวันนี้ช่างไร้สาระเพียงใดเพราะศิลปะการต่อสู้เล็กๆของเขาไม่มีวันโอ้อวดได้อีกต่อไป ท่านอาจารย์ข้าไม่มีเวลามากขนาดนั้นอย่างมากก็แค่3 ปี 3 ปี เจ้าหนูเฉินขู่ใจอี้เทียนฉีคุกเข่าลงและขอร้องความเมตตาภายใน3 ปีข้าจะอยู่ภายในตำแหน่ง3 ปีและถ้าเขาทำได้ข้าจะตัดสินใจแทนเขาและปล่อยให้หลิงซีติดตามเขา การแต่งงานของลูกสาวข้ามันไม่เกี่ยวข้องกับข้าในฐานะบิดาได้ยังไง <laughs> เงื่อนไขนี้มันง่ายเกินไปสำหรับเจ้าเด็กนี้ข้าต้องการเพิ่มเงื่อนไข เอ๋ เอ๊ะ ทำไมข้าถึงมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี <laughs> เจ้าหนูภายใน3 ปีเจ้าต้องหาโอกาสที่จะค้นพบตำหนักม่วงด้วยตัวของเจ้าเองเจ้าอย่าได้มากล่าวหาว่าข้าทำให้เจ้าลำบากหากเจ้าค้นพบและรวบรวมร่องรอยของพลังจือฟูโดยกำเนิดได้ข้าจะถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบ เฮ้เอ๋เอ๋ ข้าขอมากเกินไปหรือเปล่า สำหรับคนอย่างเจ้ามันก็เป็นเงื่อนไขที่ประมาณนี้ละ <laughs> หานี่ข้าพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าโบกวงดูเหมือนว่าเจ้าจะประเมินความสามารถของเจ้าเด็กนี่ต่ำไปนะ เจ้าหมายถึงอะไรหรือว่าข้าจะประเมินเจ้าเด็กนี่ต่ำไปจริงๆอย่าบอกนะว่าเจ้าเด็กนี่ค้นพบพลังจือฟูโดยกำเนิดและดูดซับพลังนั้นมาได้แล้ว เซียวเฉียนเจ้าลองบอกข้าหน่อยว่าในดินแดนลับพวกเจ้าค้นพบอะไรบ้างเอ๊ะช่างมันเถอะให้หลิงเอ๋อเล่าแทนแล้วกัน ได้สิการเข้าไปในดินแดนลับครั้งนี้ หลังจากนั้นหลิงเอ๋อ ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดินแดนลับว่าเป็นอย่างไร จนทำให้อาจารย์ของพระเอกถึงกับอึ้งไปเลยเอ๋ โบกวงตั้งสติไว้ อี <laughs> <laughs> ไม่นะ ข้าทำชั่วอะไร ทำไมข้าถึงยอมคนขี้แพ้อย่างเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าพลังจือฟูโดยกำเนิดคืออะไร เจ้ารู้ไหมว่ามันมีมูลค่ามากขนาดไหน เด็กสาวจากตระกูลเยลเป็นคนนอกที่ไม่สามารถเอาชนะได้ เจ้าเด็กนี่ทิ้งนางไปจริงๆ เจ้ามันบ้าไปแล้ว ไม่ใช่แค่พลังจือฟูโดยกำเนิด ทำไมข้าถึงมองความเป็นและความตายเช่นนี้ โบกวง ข้าคิดว่าเจ้าเด็กนี่อาจตกหลุมรักความงาม หา หยางเฉิน ถ้าวันนี้เจ้าไม่พูดให้ชัดเจน ข้าจะไม่ให้เจ้าแต่งงานกับหลิงซี ไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้าแน่ เจ้าเด็กนี้เจ้าต้องทำให้เรื่องนี้ชัดเจน อะไรกัน ข้าทำอะไรผิด โอ้ ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีชีวิตชีวามากเลยทีเดียว เฮ้ย ท่านอาจารย์ ลุกขึ้น เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว เจ้ายังร้องไห้อยู่อีก ลูกสาวและศิษย์ของเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้าและยังอายเสียจริง ท่านอาจารย์เชิญนั่งก่อน แม่นางลั่ว เก็บชุดน้ำชาทั้งหมด วันนี้เป็นวันดี มาดื่มกันเถอะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าช่วยเอาสุราไผ่มาให้หน่อย เมื่อกี้เจ้าทำให้โบกวงร้องไห้ และรวมตัวกันเพื่อกลั่นแกล้งเขาอย่างนั้นหรอ เอ๊ะ ท่านอาจารย์ หากไม่มีอาหารพวกท่านจะนั่งดื่มกันอย่างไร ข้าจะไปทำอาหารดีๆ ที่คู่ควรกับสุราให้พวกท่านเอง ไปเถอะ เพชรละจ้า เด็กคนนี้เก่งมากเลย หลิงซี ในอนาคตเจ้าต้องระวังให้มากขึ้น เอ๋หลิงซี ไอ้เสือเหลวนั่น เขามอบร่องรอยพลังจือฟูโดยกำเนิดให้กับหญิงสาวตระกูลเย่วจริงหรือ ท่านพ่อนั่นมัน เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกัน งั้นหรือ <laughs> ข้าว่าท่านพี่สวยแล้ว พี่ชายของข้าไม่ง่ายเลย ข้าจะไปตรวจสอบครัวก่อน หลิงซี ฮึบ เอา มีอะไรอย่างนั้นหรือ เอ๋จบสวย